สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้ เราอยู่กับเกม Last Day on Earth ครับผม part ที่ 3 เราจะมาฟาร์มล้วนๆวันนี้ เพื่อที่จะไปสร้างบ้านแล้วก็ craft อุปกรณ์ในบ้านต่อนะ โอเค เรามาเริ่มฟาร์มกันเลยครับผม ตบให้หมด อย่าให้เหลือสักตัวครับซอมบี้ ฟาร์มทั้งหมดครับ up level ด้วย มันต้องฆ่าซอมบี้เยอะๆ นี่ ฟับ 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 มาเป็นไงล่ะไอ้น้อง ฟับ นี่ไง เฮ้ย บี้เจอผมวะ อ้อมหลังไปตบ ตบ ตบ เป็นไง มีดผมแตกแล้วตอนนี้ เก็บให้หมดครับ จะเก็บให้หมด ผมต้องการสร้างบ้าน ผมอยู่ในโหมดเร่งความเร็วสูงสุด <laughs> รีบเลย มีบี้ตัวนึงครับ นี่มันเดินมาหาผม ตบแม่ง เราต้องการเนื้อด้วยนะ เนื้อเนี่ยเราต้องการทั้งหนังและเนื้อเลย หนังเนี่ยเราต้องใช้มาก เราจะเป็นต้องไปคราฟมีดครับ โอเค อุปกรณ์คราฟมีดคราฟธนูนะ จำเป็นหลายๆเด้อ ที่เราจะเอาไปบุกบังเกอร์ นี่เหรอ ต้องฟาร์ม สร้างบ้านให้มั่นคงก่อน แล้วค่อยเริ่ม หาอาวุธ เพื่อที่จะไปถล่มบังเกอร์ ต้องมีปืนหลายกระบอกเลยครับ ปืนนี่คราฟไม่ได้ ต้องเก็บเอา อือฮึ อ๋อ เลเวลเพิ่มครับ เฮ้ย หมาไล่ โอเค ได้อยู่ครับ ก็มีของกินเยอะแยะ เพิ่มเลือด นี่ เรื่อยๆ ผมแบ่งไม้ไว้นะ ซอมบี้ไม่มีแล้ว จะฟาร์มให้หมดครับ อันนี้ไม้ก็หมดแล้วนะ ไม่มีอีกต้นหนึ่งแล้วนะ ครับก่อน โอเค มันต้องคราฟขวาน ขวานไม่มีเก๊ะ มันเลยเก็บไม่ได้ โอเคครับ หมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้ผมทิ้งขวาน ตอนนี้ผมต้องการเก็บของที่ เอาหินไปสักหน่อยนึงก็ได้ครับ โอเค เอาว่า โอเค ไม่มีแล้วนะ หมดแล้ว โอเค หมดป่าก็ได้ ผมจะเก็บของที่ผมจะใช้ มีอะไรที่ผมใช้ได้บ้าง กล่อง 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 กล่องอยู่ไหน กล่องอยู่ไหน กล่องจ้ากล่องอยู่ไหน เดินไปทั่วแล้วเนี่ย นี่ไง มาอีกแล้ว โอเค แลกกับลูกปืนครับ เอาเชือก โอเค น่าจะหมดแล้วนะ มีไหม ไม่มีละ งั้นขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ ผมได้ไม้มาพอสมควรนะ ก็เอากล่องไปเก็บก่อนครับ ผนังไม้จะสามารถหยุด สัตว์ประมาณซอมบี้แล้ว แต่อะไรวะ อ่านไม่ทันเลย โอเค บ้านผมมีรั้วมีอะไรแล้วนะ ตอนนี้ เดี๋ยว เหลือแค่อัปเกรดเป็นชั้นที่2 มีไม้ผมเก็บไม้ก่อน ไม้หินไว้ในตู้หนึ่ง ปลูกผักหน่อย โอเค โอเค เก็บของหน่อย มีหนังสัตว์เยอะอยู่ครับ มีกระเป๋าผมเอามาทำไมว่ากระเป๋างงใจมากเลยเนี่ย <laughs> ไอ้พัดเทปเก็บไว้ทำธนูครับ ลูกปืนเราต้องใช้เอาไปใส่รถ โอเค เอาเนื้อมาทำเนื้อตากแห้งต่อ ตอนนี้เหลืออะไรบ้างผม เอาแป้นหน่อยดิ ครับก่อน คือว่า มันจะต้องทำอะไรต่อนะ อันนี้มีอะไรบ้าง แจมนี่มีนี่อยู่นี่ด้วย เดี๋ยวไปเก็บที่มันก่อนครับ โอเค เอาไม่ใช่ เอามีหินอยู่ อันนี้ เอาอันนี้ลงไปด้วยดีกว่า แล้วก็อันนี้ไปปลูกเลย โอเค มีอะไรไหม น้ำ โอเค น้ำ เราต้องสร้างเครื่องกรองนะ ตอนนี้ เครื่องกรองเราไม่มี เราต้องใช้ ผ้าก็ยังไม่ได้ เลเวลยังไม่ได้ โอเค เราอัพก่อน ตอนนี้ผมเลเวล9 อ๋อ โอเค ชุดเนี่ยผมน่าจะสร้างได้ที่เลเวล10นะ อีโต้18 อันนี้เรียนรู้เลย น่าจะสร้างได้แล้ว ผมต้องใช้อ่ะ อันเนี้ย มันต้องใช้อะไรสร้าง เทปกับไม้ โอเค เดี๋ยวเลี้ยวบ้านเอาไม้ <laughs> มันยังไม่มีโต๊ะไม้อ่ะ โอเค น่าจะได้ไม้มา6แผ่นครับ <laughs> เอา ได้มาแล้ว <laughs> โอเค นี่ โอเค เจอแล้ว ครับ สำเร็จครับ ได้มาอันนึงละ เก็บไปก่อน ก้อนหิน เก็บไปก่อน เอาอันนี้กลับมา เดี๋ยวเราจะไปเอาของใหม่นะ หรือว่าจะเอาไปดีวะ เอาไปดีกว่านะ <laughs> เผื่อได้ใช้อยู่แล้ว เผื่อบันเน็ตไม่มี โอเค เอาไปแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวลองสร้างดู สร้างได้ครับ เตาหลอม ไม้ หิน โอเค สร้างเลย ประดิษฐ์ วาง ขอเลือกตำแหน่งหน่อย โอเค ตรงนี้หมุนเลย แบบนี้ดีกว่าครับ ไอ้สักเครื่องไหม มันสร้างได้2นะ โอเค ปึ๊บ ปั๊บ โอเค แล้วก็ ไม้เข้ามา มาลองเผาดูครับ เอาเหล็กมาเผา อ้าว อ๋อ ผิดที่ โอเค ได้แล้วครับ สวย เดี๋ยวเอาไม้มาเก็บไว้กัน ต่อไปจะทำอะไรดีเนาะ ลองคราฟ อันนี้คราฟไม่ได้ ไม่มีผ้า ไม่มีเหล็กด้วย <coughs> โอเค กินน้ำหน่อยนะ ขอกินน้ำหน่อยดิ หิวน้ำมากเลย <coughs> ไม่มีอะไรทำได้แล้วนะ ตอนนี้ต้องไปฟาร์มต่อแล้วมั้งเนี่ย ขอกินน้ำก่อน โอเค ผมมีอาวุธไป2ชิ้นครับ มีกระบองอัปเกรด แล้วก็ไม้ที่ผมเพิ่งทำไว้ เราต้องการหินนะ แล้วก็เหล็ก ผมจะไปป่านี้ก่อน ป่าเขียว โอเค เราจะถล่มป่าเขียวกันครับผม มา เริ่มต้นฟาร์ม ตอนนี้เราหา ครับ อันนี้ไง ตี โอ้ ได้ลูกหมามาตัวนึง ตบ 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 ยังไง ได้หมดครับ เราต้องใช้หมดนะเนี่ย เก็บมาก่อน เอ้ย ซอมบี้เจอผม ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับป่านี้ ป่าหิน ป่าหิน ตัวไหนดี ตัวนี้ โอเค โถครับ ต้องตีตัวที่เลือดเยอะกว่านะ อ้าว โอ้โห เลือดแดงด้วย 8 ดีนะมันมีเลือดแค่100เดียว โอเค ตบ ได้เนื้อกวางอีกครับ เลือดก็ damage กระบองมันจะหมดแล้วนะ เลือดกระบองอ่ะ ได้มาอีกครับ แต่อีกพักน่าจะแตกละ ดูจากงาน ฟาร์มให้หมดครับ โอเค ตอนนี้มันจะหมดแล้วนะเหลือเก็บก้อนหินเล็กๆแล้วก็ เอาไม้มาก่อนเท่าที่จะเอาได้ จะได้คราฟขวากับขวานกับจอบได้เรื่อยๆนะ เราต้องคราฟเก็บไม้ก่อน ถ้าไปป่าหินก็ให้เก็บ ไม้ก่อน ถ้าไปป่าไม้ก็ให้เก็บหินก่อน ให้ทำเครื่องมือขุดเจาะของมันก่อนนะ โอเค โอ้ตอนนี้ได้คราฟได้หมดแล้วนะ แต่ไม่มีอุปกรณ์ คราฟหมวกได้ครับ แจ่มใส่เลยตอนนี้มีรองเท้ากับหมวกใส่แล้ว ธนูก็ต้องใช้อันนี้โอเค อันนี้ผมลบทิ้งขวานไม่ต้องใช้แล้วครับไม้เราเยอะแล้ว โอเคเต็มเริ่มทำการทุบครับ เอาไงดี มันรู้หรือเปล่าวะ อ่ะทุบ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  น่าจะอุปกรณ์ชำรุด ไม่ใช่ของหมดแล้วฟาร์มหมดแล้วครับ เอาแค่นี้กันนะผมว่าผมจะไปป่าเหลืองต่อเลย พอมีเสบียงอยู่เฮ้ยมีนี่มาพอดีโอเค ไปตบซอมบี้เอาแต้มก่อนนะ มีภารกิจให้ทำอยู่ มาอะไรเพื่อนโอเคเพื่อนของฉันลงอยู่ข้างในโปรดไปช่วย ตบมัน บอกเลยครับ อัพเลเวลโคตรดีตรงเนี้ย ตบมันมีตัวนึงเดี๋ยวเก็บก่อนเชือก หมามึงเดินตามข้ามาเลยตบมันเป็นไงเชือกอีกแล้ว ไปทางไหนวะเนี่ยข้างในมี2ตัว มีกล่องด้วยครับหมาทั้งคู่เลย ทำไมไม่หมาเราไม่เข้าไปกัดหมามันวะ อะไรวะ โอเคในนี้มีอะไรให้กินไหม โอเคมีน้ำกับเบียร์ อันนี้ล่ะ โอ้มีน้ำกับตะปูน่าเอาตะปูนะ แล้วเก็บไว้ก่อนครับเรายังไม่ได้ มาฟาร์มหาอะไรพวกนั้น มันยังทำไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะเลเวลมันยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ก็ไปไม่ได้โอเค เอาหมามาก่อนครับมาผมได้เนื้อมา นี่ได้อีกตัวนั้นโป๊ะเรียบร้อยกระเด็นไป2 เมตรไอ้สัส ตบ40ทีเดียวรู้เรื่องครับนู่นกระเด็นไป มาตบหมาอีกที โป๊ะเรียบร้อยเป็นไง กินเนื้อมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่40งั้นตบไปเลยเพิ่มอีกแล้วน้อง ตบไปโอ้โหหลุดโอ้โห3ตัว หมา โอเค2 3 4 5 6เรียบร้อยแตกหมดครับผมเก็บ โอเคเดี๋ยวให้หมาคุย มีอะไรบ้างโอ้ มีสปริง3เลย ต้องใช้ว่ะสปริงเนี่ย ทิ้งเบียร์นะเบียร์ไม่ค่อยมีความหมาย โอเคนี่ปั๊บทิ้งแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ยังไม่ได้ใช้ ทิ้งอะไรอีกเนาะ ธนูก็ยัง craft ไม่ได้ ชแลงก็ยัง craft ไม่ได้โอ้โหอะไรวะ จะโดน ไอ้นี่ยิงด้วยวะเนี่ย โอเคเอาอันนี้มาก่อน พอก่อนเดี๋ยวอ้อมไปครับ มีซอมบี้อยู่ข้างหน้าอีกตัวนึง ตบมันโป๊ะเรียบร้อยหัวแตก ตัวใหญ่ตัวเล็กโอ้โหตัวใหญ่ เอาไงดีครับนี่ตัวนี้ดีกว่า ตบทีเดียวเลือดลดเยอะนะโป๊ะโอ้โหโดนไป20 damage เกาะก็ไม่มีเกือบตายเหมือนกัน ตอนนี้เลือดเหลือ57แล้วอ่ะ มี bandage โอเคสวยงามครับ ใช้เลยปั๊บ อันนี้มา เอาสิ่งจำเป็นมาใช้หมดครับปั๊บ ตัดสินใจยากเกินเนี่ย โอเค เหล็กอะเราตั้งใจมาเอาเหล็กนะมันก็ต้องเอาเหล็กกลับก่อน เสื้อผ้าเนี่ยเล็ก ไม่กี่ชิ้นละ นี่มีซอมบี้อยู่ตัวนึงโอ้หลายตัวอยู่หนึ่งน็อกไป โอ้เยอะเยอะเยอะหนึ่งน็อกไป นี่ล่ะ ได้ไหม ต่อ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  ต่อเป็นไง เฮ้ยเก็บไม่ได้เลย อยากเก็บให้ได้แบบว่าครบไปนี่ไปก่อน ให้มันครบเสื้อผ้าไปก่อนนะ โอเคตอนนี้มีหมาครับ เนื้ออันโอชะเอ้ยโดนมันไล่เรียบร้อยเก็บมา เก็บมา เจ้านี่ล่ะมีอะไร มันคราฟไม่ได้เลยอ่ะ นี่ก็คราฟไม่ได้นี่ก็คราฟไม่ได้อะไรวะ มีซอมบี้อีก2ตัว40 40โอเคตบได้อยู่ครับ จะแตกหมดแล้วเนี่ยเอาไงดีเนี่ย เสื้อคราฟได้ไหมไม่ได้เลย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โป๊ะได้ไหม ได้เป็นเน็ตไปครับ กินกินโอเค ปัจจัยโทรศัพท์นี่เอาไว้ทำแผงวงจรได้นะแต่ตอนนี้คงไม่ได้ทำอ่ะเดี๋ยว ลากเพื่อนออกไปจากที่นี่ก่อน เดี๋ยวซอมบี้มาโอเคเฮ้ยไม่ตามมา มาแล้วนู่นไงโอ้โห2ตัว อย่างนี้เอาหัวแตกแตกนี่เป็นไงดีได้มีมีดใหญ่เฮียไม่งั้นเรียบร้อยเหมือนกันเนี่ย ไหนมีกวางอยู่ขอกินเนื้อหน่อยเอื้อเรียบร้อย เฮ้ยมีตัวอะไรมาโดนลูกซองทีสับตีนแตกเลยเนี่ย1 2 3 4เดินกลับมารับลูกพี่หน่อย พี่บาดเจ็บ โอ้ยกวางได้อีกตัวนะโคตรคุ้มเฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ย โหมาเป็นฝูง โอ้โหเรียบร้อย แม่งโคตรเยอะ โอเคโอเค ยังไงเนี่ย ตบ <laughs> ไม่ได้กวางไอ้เหี้ย ทำไมไม่ได้กวางวะ ต้องได้ดิก็กูจะเอาอะ อย่าเอาให้ได้แหละ โอเคไปต่อครับเพื่อน จะถึงอยู่แล้วเนี่ย ไหนนะเดี๋ยวจะกลับไปเอาผ้าก่อนนะ จะครับอันนี้ให้เสร็จครับเสื้อผ้าให้เสร็จก่อน มันเพิ่มทั้งเกาะเพิ่มทั้งความเร็ว หรือเลือดอะไรเงี้ยโอเคมี3ชิ้นละ กางเกงมาก่อนเลยชุดหนึ่งโอเค ซื้อให้แล้ว อ้าวโหเรียบร้อยเลยเนี่ย โอ้เก็บไม่ได้แล้วเสียดายวะ โอเคโอเคเดี๋ยวส่งเพื่อนกันครับ กลับบ้านดีกว่าพอแล้วแค่นี้ โอเคฟูลแล้วแหละ อัปเกรดต่อไป มาให้ลูกหมาแต่ผมยังไม่เอานะตอนนี้แม่งอยากมีภาระว่ะ <laughs> ลูกหมายังไม่อยากเอาครับ มีกล่องหนึ่งแล้วในกระเป๋า กลับบ้านก่อนเลยเก็บของกันครับ กลับบ้านกันกลับบ้านกันโอเค เดี๋ยวขอเอาของไปเก็บก่อนนะครับ โอเคนี่มาอีก8เป็น20เต็มแล้ว ขอคราฟอีกอันหนึ่งแล้วกันขาดไม้โอเคได้อยู่ไม้ อันนี้ไปโอเคไม้มา แท้ๆครับ ปึ๊บร้อยวาง มันต้องวางเยื้องๆกันมันถึงจะวางได้โอเคตรงนี้เลย โอ้สวยงามปลูกผักจ้าเป็นไง เดี๋ยวเราจะเอาแครอทไปทำกับข้าวอีกนะ โอเคเก็บของก่อนครับเก็บ แล้ว เก็บ ให้หมดอ๋อเต็มอีกโอ้ โอเคแล้วมา เก็บนี่ดีกว่าจ๊บจ้า นี่ อันนี้ไม่ใช่ ตำแหน่งมันเก็บนี่โอเคนี่ โอเค อันนี้เบนเน็ตโอ้ได้ละไม้ สวย โอ้ต้องไปฟาร์มต่อยังไม่พออ่ะ ฟาร์มทั้งวัน ได้โต๊ะไม้มาแล้วครับ วางตรงไหนดีก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อข้างหน้าเลย หมุนโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเดินทำเอาตรงนู้น เครื่องกรองน้ำ ขาดเหล็กอีก15ไม่มีเหล็กแล้วกูเผาไว้หมดแล้วนี่ว่าเหล็ก <laughs> เฮ้ยอีก2ไม่พอครับ ไม่พอครับ โอเคได้เสื้อมาแล้ว เราไปถล่ม ไอ้นี่ดีกว่าป่าหินแดงดีกว่าครับไอ้ป่าหินเหลืองดีกว่าครับ น่าจะไหวอยู่นะ เราแบบอย่าไปบู๊มากอะไรเงี้ย <laughs> อาศัยเน้นเก็บเก็บเก็บเอา แล้วกลับ พร้อมไหมเนี่ย พร้อมอยู่นะถ้าที่ผมเช็คอุปกรณ์นะพร้อมอยู่นะ ถ้าปลาเขียวนี่ไปมือเปล่ายังได้เลยนะ โอเค ยังไงเนี่ย เอาไปดีไหมเนี่ย ผมว่าเอาไปดีกว่ากันไว้ โอเควันไหน เดี๋ยวผมออกเกมก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้านี่ผมมาแล้วอ้าว ต่อดีกว่า <laughs> ไปป่าเหลืองเลยต่อจากเมื่อกี้ ออกไปพักมาโอเค ไม่สลับ เข้าป่าเหลืองเลยครับผม เพราะผมต้องการหินอีกนะ ตอนนี้ ต้องการหินมากเลย หินไม้พวกนี้ เอาไปทำอุปกรณ์ อันนี้ก็ต้องการเนื้อ เลเวลก็ต้องการหมดเลยตอนนี้ <laughs> ไหนนะ เก็บให้หมดครับได้มาเนื้อโอเคนี่มีอะไรบ้างเผื่อได้อาวุธดีๆนะต้องเปิดก่อน โอเคไม่เป็นไรผมก็ไม่เอา โอเคเอาน้ำมาขวดหนึ่งกินไปเลยเอาปวดเยี่ยวอีกโอ้ขอเยี่ยวหน่อยครับ <laughs> โอเคเยี่ยวได้แล้วเสร็จแล้ว เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคเริ่มเลยนะมั้ง ยังนะเราต้องคอยดูว่ามันจะมี ซอมบี้อยู่เยอะไหมนี่ไงไม้ก็โอ้โห2ทีรู้เรื่องนะ เป็นไง ไหนเนาะ1ทีเปลี่ยนเปิดโป๊ะเรียบร้อยนี่ได้อะไรบ้างเอาไม้ก็เอ้ยมีคนวะนี่ไงมนุษย์เรียบร้อยไปมึง มีไหมอุลอโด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 ของจากมัน เฮ้ยสับต้นไม้กันครับเปิดกล่องดู มีอะไรไหม โคตรแจ่ม อันนี้เก็บไว้ต้องไปทำธนู โอเคสับเลยครับโอ้โหแบ่ง ครบช่องพอดีสับแต่หิน เราต้องการแค่เหล็กทุกอย่างนะเราไม่ต้องการแร่หินเท่าไหร่ เพราะแร่เราต้องการแร่เหล็กไปสร้างเครื่องกรองน้ำ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง ต้องเอาไปเผาเป็นเหล็กกล้าแล้วก็เอาไปตีเป็นดาบ มีดพระอะไรพวกนี้ฟันทีเดียวรู้เรื่อง80เนี่ย โอเคชำรุดอีกแล้วเดี๋ยวคราฟใหม่ครับ โอเคตีมา ได้มาแล้วกระเป๋ามีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย โอเคมีโอ้โห3ตัว เฮ้ยมีตัวพ่นพิษอีก หมาตายตัวครับโอเคน่าจะสู้ได้นะ โอเคเรียบร้อย ผมก็เหลือเวลไม่เยอะละ เลือดผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอาไงล่ะครับเนี่ยต้องกินเติมอ่ะเดี๋ยวเขาเก็บก่อนครับ เดี๋ยวแตกอีกไม่ได้เลยของที่เก็บมานี่คือไม่เหลืออะไรเลยนะ โป๊ะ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 เรียบร้อย กินเติมยากันครับปั๊มยาไปเรื่อย เนี่ยเราก็จะหลอยตีไปไม่จำเป็นต้องไปฆ่าซอมบี้ทั้งหมดนะ เราก็หลอยสับไปถ้าที่เราสับได้ ถ้าเราตบมันได้เราก็ตบโป๊ะเรียบร้อย ขุดขุดขุดนี่คือชั่วโมงการฟาร์ม ขุดอย่างเดียวเท่านั้นขุด ขุดขุดโอเคได้3แร่เหล็กอันนี้มีผี2ตัวเก็บให้หมด เริ่มมืดแล้วตากูมืดหรือว่าหน้าจอมืดไปเนี่ย โอเค1 2 3 4 5 6ไล่กันไปเลยเลเวลเพิ่มอีกแล้วครับ ตอนนี้เลเวล13แล้ว โอเค กิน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  ไม่ซอมบี้ไม่หมดจริงนะป่าเนี้ยซอมบี้แม่งเยอะว่ะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วอ่ะ ผมต้องวิ่งหากล่องนะ แล้วก็กล่องที่เก็บไว้ ฟาร์มต่อได้อยู่ครับ ต้องการหินเยอะมากเหมือนกัน กล่องก็ไม่มีให้เก็บแล้ว มีมาอีกโอ้ เรื่อยๆโอ้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ น่าจบชุดนี้ก็น่าจะพอแล้ว โอเคเดี๋ยวคราฟอะไรได้บ้างอันนี้เกือบจะได้แล้วเลเวล14เลยอีกเวลนะครับ ขุดขุดขุด เอาหินมาเอามาทุกอย่างครับ ขุดขุดขุดอันนี้คือแร่เหล็ก มีอีกไหมมีอยู่ ขอให้ขุดเถอะ จะมาดูก็มาเหอะ โอ้โดนตบเป็นไงโดนผมตบคืนไปละ กินกินโอ้โห กินอย่างราชาเลยกูเนี่ย เลือดเต็มตลอด หมดแล้วไป เฮ้ยคน สับแม่งหนึ่งทีหนึ่งสองสามปาบเรียบร้อยอีกทีนึง หนึ่งสองสามปาบเรียบร้อยได้อะไรมาบ้างได้นี่มาเหล็ก สวยงามอยู่ครับพอได้การเสียเวลาที่ผ่านตอนนั้น โอ้ได้อยู่มาเป็น5แล้ว โอ้โห มึงจะเอามาทำอะไรวะเยอะแยะไอ้เหี้ยค้อนเนี่ย